สวัสดีครับ มาติดตามข้อมูลข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ แมนยูเจอปัญหาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะยอมลดราคาค่าตัวของทางด้านอังเดรโอนาน่าลงมาเหลือประมาณ 26 ล้านปอนด์แต่ว่าณราคานี้ก็ยังไม่มีทีมไหนนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวผู้รักษาประตูคนนี้ครับ หลังจากที่ผลงานย่ำแย่นะครับสำหรับทางด้านอังเดรโอนาน่าครับยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมที่พบกับโอลิมปิกลียงในศึกยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่ 2 นี่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่า ทั้งโอนาน่าทั้งบายินเดียเนี่ยแหม ก็เรียกว่าแฟนปีศาจแดงกุมขมับด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เกมที่พบกับนิวคาสเซิลนี่ก็โดน drop นะครับ แต่อย่างว่านะครับบายินเดียก็โดนอัดไป 4 ลูกเหมือนกันครับ ตอนต้นฤดูกาลโอนาน่านี่รู้สึกช็อกนะครับกับการโดนลดค่าเหนื่อย หลังจากที่มีเงื่อนไขในสัญญาว่าจะถูกลดเงินเดือน 25%หากไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกซึ่งทำให้เขานี่ก็ได้ไปคุยกับทางด้านแดนแอชเวิร์ธอดีตผอ.ด้านการกีฬานะครับ ตอนนั้นนี่ในเรื่องประเด็นดังกล่าว ตอนนั้นนี่แมนยูไปซื้อมาจากอินเตอร์มิลานด้วยราคาสูงถึง 43.8 ล้านปอนด์นะครับเซ็นสัญญากัน 5 ปีครับ ถึงตอนนี้นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเหลือเกินนะครับที่จะปล่อยอังเดรโอนาน่าออกจากทีมให้ได้ครับในซัมเมอร์นี้ ยอมลดราคาค่าตัวของเขาลงมาเหลือแค่ 26 ล้านปอนด์แต่ถ้าว่าดูจากฟอร์มของเขาความสามารถของเขาในเวลานี้เนี่ย 26 ล้านปอนด์นี่ก็ยังไม่มีทีมไหนครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวเขาเลยครับ 26 ล้านปอนด์แมนยูนี่ยอมขาดทุนสูงถึงเกือบ20 ล้านปอนด์ด้วยนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าแมนยูนี่จะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าค่าเหนื่อยของเขาจะอยู่ที่ราวๆ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ตามนะครับ ค่าเหนื่อยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าด้วยราคา 26 ล้านปอนด์นี่หลายๆสโมสรบอกว่าไม่รู้จะเอาไปทำไมครับ ตอนแรกบอกว่าทีมจากซาอุนี่ให้ความสนใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เงียบๆไปแล้ว ก็ถ้า 26 ล้านปอนด์เขายังมองว่าแพงอยู่ก็เอาสัก 20 เอาสัก 15 ล้านปอนด์แล้วกันอะนะครับเผื่อจะมีทีมไหนครับยอมซื้อทางด้านอังเดรโอนาน่าไปอยู่ด้วยครับ รูเบน อมรินเปลี่ยนใจแล้วนะครับ จะไม่ขายทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ออกจากทีมครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ โดยที่จะมุ่งเน้นไปเรื่องของทางด้านรัสมุสฮอยลุนเป็นหลักครับ ตอนแรกนี่ก็มองนะครับว่าเฮ้ยน่าจะขายทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ครับแล้วก็เก็บรัสมุสฮอยลุนแต่ไปไปมาๆนะครับ Give Me Sport นี่ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเก็บทางด้านโจชัวเซิร์กซี่เอาไว้อยู่กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็จะพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอที่จะมีเข้ามาในการขอซื้อตัวทางด้านรัสมุสฮอยลุน เซิร์กซี่นี่ย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยราคาค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์นะครับมาจากโบโลญญาในปี 2024 ตอนแรกนี่ก็มีข่าวกับทางด้านยูเวนตุสนะครับแต่ว่าพอยูเว่นี่เปลี่ยนผู้จัดการทีมก็ดูเงียบๆไปครับ รูเบน อามารินนี่ก็ไม่ค่อยจะมีทางเลือกในแนวรุกสักเท่าไหร่นะครับก็มักที่จะให้โอกาสนักเตะคนนี้เพิ่มมากขึ้น แล้วปรากฏว่าผลงานของเขาก็ดูดีขึ้นนะครับมีส่วนกับประตูที่เกิดขึ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลังๆและดูเหมือนว่าน่าที่จะเข้ากันกับระบบ 3-4-3 ของรูเบน อามารินได้ดีกว่าทางด้านรัสมุสฮอยลุนครับ ราสมุสฮอยลุนนี่ก็มีข่าวกับทีมในอิตาลีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับยูเวนตุสครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็กล่าวว่าจะใช้ทางด้านราสมุสฮอยลุนเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งนะครับกับการซื้อนักเตะของยูเวนตุสไม่ว่าจะเป็นทางด้านยิลดิชนะครับหรือทางด้านดูซานวาราโควิชครับ เอริกคันโตนานะครับได้ออกมาบอกแฟนแมนยูครับว่าใจเย็นๆครับให้โอกาสทางด้านรูเบนอามารินต่อไป แกรี่เนวิลนี่ก็ออกมาบอกนะครับว่าโอ้โหทีมแมนยูชุดนี้จะว่าไปแล้วมีแค่ 2 คนนะครับที่ทำผลงานได้ดีครับก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับกับทางด้านอามัดดิยาโลที่เหลือนี่ไม่ใช่เลยนะครับแมนยูซื้อนักเตะมาแบบมั่วๆครับบางคนก็อายุเยอะจนเกินไปบางคนนี่ก็ยังเด็กจนเกินไปไม่มีประสบการณ์นะครับถ้าถามว่านักเตะแต่ละคนทุ่มเทไหมเขาก็บอกนะครับว่าคือทุ่มเทแล้วแต่ว่าได้แค่นี้นะครับเพราะว่านักเตะที่แมนยูซื้อเข้ามาเนี่ยเป็นนักเตะระดับกลางๆครับจะบอกว่าพวกเขาจะพัฒนามากกว่านี้ได้ไหมก็คงจะไม่ได้ครับแกรี่เนวิลใส่หน้าเลยในขณะที่ทางฝั่งของริโอเฟร์นานก็บอกนะครับว่า ถ้าเขาเล่นให้กับแมนยูชุดนี้เขาก็คงจะรู้สึกอับอายอย่างมากเลย รูเบน อามารินนี่เขาก็รู้นะครับว่าสถานการณ์ของทีมนี่ไม่สู้ดีเลยนะครับแต่ก็พยายามที่จะพูดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูดีครับทุกคนมองนะครับว่าตอนนี้รูเบน อามารินนี่ไม่ happy ครับกับทีมของตัวเองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กำลังจะปิดฤดูกาลนี้ด้วยผลงานที่แย่ที่สุดนะครับ มีช่วงหนึ่งก็ออกมายอมรับนะครับว่านี่น่าจะเป็นทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ อะไรก็ตามนะครับเอริกคันโตนาออกมาบอกนะครับว่ารูเบน อามารินนี่ควรที่จะได้รับการสนับสนุนนะครับในตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเพราะว่าเขากำลังทำงานกับนักเตะที่เขา unhappy เพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็นผลดีนะครับมันจะ unfair ครับกับทางด้านรูเบน อามารินที่มาตัดสินเขา เราจะต้องรอนะครับแล้วค่อยไปตัดสินเขาในฤดูกาลหน้าครับ พวกเราจะต้องรอเนี่ยคันโตนาบอกนะครับเขาทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆที่ลิสบอนนะครับหลายสิ่งหลายอย่างด้วยแล้วเขาก็เข้ามาครับในช่วงของกลางซีซั่น ดังนั้นเขาไม่มีโอกาสที่จะเลือกนักเตะเลยผมรู้ดีว่าเขาไม่มีความสุขกับนักเตะที่มีอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นพวกเราต้องรอจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์นี้ครับมันถึงจะเป็นการแฟร์สำหรับตัวเขาถึงจะมีการแฟร์ว่าตกลงรูเบน อมรินเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถไหมเป็นคนที่จะสามารถกอบกู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้ทำงานกับนักเตะที่เขาเลือกแต่ถ้าเขาเลือกแล้วผลงานยังไม่ดีโอเคถึงณตอนนั้นเนี่ยเราค่อยไปตัดสินเขาครับ แต่นะครับอันนี้คือมองแล้วรูเบน อมรินนี่คือ โอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทีมในตลาดที่จะถึงนี้เนี่ยก็คงจะน้อยนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างครับถึงแม้ว่าจะขายนักเตะออกจากทีมไปหลายต่อหลายคนเนี่ยแต่ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะไปสามารถซื้อนักเตะที่รูเบน อมรินต้องการอยากจะได้เนี่ยสักกี่คนครับเพราะว่านักเตะที่เขาต้องการอยากจะได้นี่ส่วนใหญ่แล้วก็อยากจะไปเล่นให้กับทีมที่ได้ไปเล่นในบอลยุโรปนะครับในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นหลักเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วฤดูกาลหน้า รูเบนอมรินก็คงจะยังไม่ได้ทีมที่ตัวเองต้องการนะครับคงจะต้องรอไปอีกสัก 2 หรือ 3 ตลาดการซื้อขายครับแล้วหลังจากนั้นนี่ถึงจะเห็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างแต่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารูเบนอมรินเนี่ยจะได้อยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่าครับแต่เอาเป็นว่าเชื่อครับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเปิดซีซั่นมายังคงเป็นทางด้านรูเบนอมรินอยู่ครับ เรื่องของทางด้านดีแลบนะครับศูนย์หน้าของอิปสวิชทาวน์ซึ่งมีข่าวว่าตอนนี้เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งของแมนยูแล้วนะครับในตำแหน่งศูนย์หน้าหมายเลข9เนี่ยปรากฏว่าล่าสุดนะครับ Give Me Sport ดีออกมาดูเหมือนว่าจะทำให้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องเครียดแล้วล่ะเพราะว่าเจ้าตัวนี่ต้องการอยากจะไปเล่นให้กับทางด้านอาร์เซนอลหรือเชลซีมากกว่าสองสโมสรในกรุงลอนดอนก็ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านดีแลบด้วยนะครับ หลักๆเลยคือดีแลบนี่เขาอยากจะไปเล่นให้กับทีมที่ประสบความสำเร็จทีมที่สามารถจะคว้าแชมป์ได้นะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมที่ได้ไปเล่นในบอลถ้วยยุโรปครับถึงแม้ว่าตัวเองนี่ก็ต้องการที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับไปอยู่กับแมนยูเป็นตัวจริงแต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เขานี่ให้ความสำคัญกับทางด้านเชลซีกับอาร์เซนอลมากกว่าครับ มันก็เลยมีข่าวจากทางด้านแพทริกแบเกอร์นะครับออกมาระบุว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังติดตามดูฟอร์มการเล่นของทางด้านแพทริกชิกนักเตะศูนย์หน้าของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแมนยูนี่ก็อยากจะได้นักเตะในตำแหน่งหมายเลข9นะครับแล้วก็แพทริกชิกนี่ก็น่าสนใจ มีการพูดคุยแบบไม่เป็นทางการแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการติดต่ออะไรแบบจริงๆจังๆครับนี่เป็นอีกหนึ่งในหลายๆชื่อที่อยู่ใน list ของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เลเวอร์คูเซ่นต้องการจะได้ค่าตัวนักเตะอยู่ราวๆ 25-30 ล้านยูโรนะครับยังคงมีสัญญาอยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงปี 2027 แมนยูจะต้องเผชิญกับคู่แข่งที่สำคัญก็คือทีมในซาอุดิอาระเบียครับในการที่จะได้ตัวทางด้านแพทริกชิกแต่ว่าเจ้าตัวนี่ก็ดูเหมือนว่าอยากจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ